สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เสาร์วันอังคารที่16เดือนธันวาคม2568พี่น้อง พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้าน โคกเจริญอำเภอ สว่างพี่น้องจังหวัดสกลนครพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวราคาควาย แต่ว่ามื้อนี้เป็นเพิ่นว่าเป็นมื้อวันอังคารมันหลด งัวควาย ก็บ่หลายคนก็บ่หลายแต่ว่าก็บ่หันบ่หลายในตลาดใหญ่ ก็ยังหลายกว่าตลาดน้อยอยู่พี่น้อง งัวก็มีมากคือเก่าหั่นล่ะเขาก็มาซื้อมาขายกัน แต่ว่าราคาช่วงนี้ก็อันนั้นอยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็ซื้อขายกันราคากับพอซื้อพอขายอยู่ช่วงนี้เพราะว่างัวมันหน่อยลงแล้วมันเบิดแน่แล้วก็ราคามันก็ดีกว่าแต่หน้าฝนอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่แม่นดีแห้งที่สุดสำหรับงัวอ้วนๆยังมีราคาคือเก่าพี่น้อง ซุมมันอ้วนมัน พี่นั่น ห้อยเวียดเขาเจ้าก็ซื้อดีอยู่แต่ว่าซุมมันจ่อยมันบ่ค่อยได้ขายเท่านั้นล่ะ ต้องเอาไปเลี้ยงให้มันอ้วนๆซะก่อนไปขุนไปกินอาหาร ผู้ใดอยากได้อาหารเด้อพี่น้องเด้ออาหารงัวขุนอาหารงัวแม่พันธุ์นี่แหละของลุงวิมล สอบละ250 บาทผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง 0934105066 เพิ่นก็มาวางขายนำตลาดนำ ไปทุกตลาดนั่นล่ะตามที่ตลาดไปผู้ใดอยากได้ก็ไปรับอยู่ตลาดก็ได้พี่น้องหรือว่าไปเอาอยู่ฟาร์มก็ได้ หรือว่าโทรไปให้ส่งเอาไปส่งให้ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าต้อง10 สอบผู้ใดจะไปส่งพี่น้องคันต่ำกว่า10ส่งบ่ได้เด้เพราะว่า อะไร มันต้องหลายสอบแม่ยังไปส่งพี่น้องเอาผู้ใดสนใจยังโทรสอบถามมึงด้วยพี่น้องเด้ออาหารสำหรับอาหารงัวอาหารคนมีมันมักจีดพร้อมพี่น้อง งัวเลี้ยงงัวงาม มันม่านดิ แม่ม่านอันนี้ก็แม่ลูก ขายเบิดแล้ว ได้จักร้อยละจักพันละ
มีบาก็แล้ว 13
โอ้ตัวน้อยนั่นบ่ ตัวแม่นางนั่น ตัวใหญ่นี่สั่น
ตัวใหญ่เป็นแม่ลูก30,000 กว่า
โอ้อันนี้แม่ลูก30,000 30,000กว่า แม่ม่านเด้นข้างนี่27,000พี่น้องแม่แดงๆนี่แม่ม่านนี่
เบิดมือ
ต่อได้เบิดมือเด้อพี่น้องเด้อนี่27,000
คลอดเดือนกุมภา
กุมภาก็คลอดแล้ว อันนั้น30,000เนาะครบมันเนาะ
ไป
37,000เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์เขาเด้ศูนย์ยังล่ะ
093
093
448
448
8172
8172งัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงเบิ่งรถพุ่นนะยาวอาดลาดมารถไฟ สูง140พุ่นละ150พุ่นติเพิ่นว่า150บวกไปมัน104เด้ อันนี้37,000แม่ลูกลูกตัวเถิกนี่อันนี้ก็ยาวคือกันสูงคือกัน เป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้องนี่ ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาไวๆเด้อพี่น้องเด้อ กระสันเวียดเอาเบิดก่อนเด้อ โอ้รถเวียดรถเวียดเขาเจ้าแก่มาทางอื่นเขาเจ้าสิมาเอาควายอยู่นี่อีก เขาเจ้าบ่ได้แก่มาขายได้นี่แก่มายัดเอามันบ่เต็มรถมายัดเอาอีก เวียดเอาและบ่ เขาเจ้าเอาอะไรไปเลยนี่30,000บ่ โอ้ถึงตัวละ15เนาะ นี่พี่น้อง ได้30,000 2ตัวนี่เวียดซื้อแล้ว ผู้ใดมีงัวจังเสียเขามาขายให้เวียดโลด
ของไผบุญ
ห้องอันผู้หญิงเขียวบ่ของเจ้าบ่
ของค่อยนี่
โอ้ห้องทันสอท่อ
3,000
3,000หนึ่งบ่นี่
ว่าสิซื้อ5,000
โอ้เพิ่นว่า3,000ว่าซั่นพี่น้อง
3,000คุยกันได้
คุยกันได้อีกเนาะเป็นงัวเลี้ยง
นั่น
มาตัวเดียวนี่
มาสองตัว
ใส่อีกตัวหนึง
สักหน่อยเนี่ย
โอ้ตัวนี้ 3,000บักยืนเธอจะบาทบักเดินนั่น
ยืนเทเลอร์อยู่
39,000
โอ้อันนั้น39,000บักเถิกใหญ่นั่นแต่ว่าตัวนี้เพิ่น3,000นึงเนาะ
สี่ตัว
ราคาสิลดได้อีกอยู่เนาะ เพิ่นว่าคุยกันได้เด้อว่าซั่นเบอร์เด้อครับบัดนี้
061
061
949
949
5357
5357นี่พี่น้องเพิ่นว่า3,000ว่าซั่น ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาไวๆ น้องเบิ่งเพิ่นว่า13,000ว่าซั่น13,000
จัก ต้องเขียวบ่
เพิ่นขายแล้วขายเวียดเนาะ ขายฮอด20,000บ่ฮอดพัน ฮอด20,000กว่าบ่
บ่ฮู้เด้
เฮาขายซั่น
จังว่าบ่ฮู้จัก
โอ้ ลักสองพุ่นละ เขาเจ้าก็ขายเลยอันนี้13,000เลยนี่ งัวเลี้ยมันจะเป็นราคาจักหน่อย มาเนี่ยมันสิหนาปึดรถงัวควายแต่ว่ามื้อนี้ก็ รู้สึกอยากบางจักหน่อยมันก็ธรรมดาละ งัวควายมันก็ลดหน่อยลงเรื่อยๆหน่อยลงเรื่อยๆเสียมาแต่ใสเนาะ มันก็เหลือแต่ซุมมันจอยแหละซุมมันอ้วนเขาเจ้าก็ ซื้อขายกันเบิดแล้วฮะข้างพี่ เป็นงัวไทยเนาะงัวไทยลูกหลายแล้วไปนี่
ลูกแม่
ลูกจักตัวคิดว่า
ลูกโตสาม
เท่าใดราคา
ราคา17
17,000เนาะลูกตัวที่สามเพิ่นว่าในท้องมีอีกบ่นี่
บ่ครับ
นี่พี่น้อง 17,000
หนังหนาดีเลย
หนังหนาดีราคานี่ส่งพร้อมถึงที่
ครับ
ราคาก็ยังต่อได้พร้อม
ก็ได้อยู่
ห้อยวิทย์เบอร์ติดต่อเบอร์
0800
0800
77
77
0645
0645 เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้
ครับ
โอ้เขามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง เป็นงัวไทย เพิ่นว่ากินให้หน่อยกินหางซะก่อน
มาเขาไปเลี้ยงมันไม่ได้กินนะ
เนาะ ตัดหางจีกินพร้อมโอ้ยหลายแนวเนาะ
กินมันจังนั่น
เพิ่นขายอะไรไปแล้วนี่
ก็นั่นเน่า
จักบาทละห้องไว้ บ่หางกินขายดีบ่เพิ่นว่า500ว่าซั่น นี่พี่น้อง 10,500ว่าซั่น
รถจะใช้รถนะ
รถอยู่ไสเพิ่นว่า
เราเลย
ทำ
คนวงงวกเว้ย
จักพันเลย
ทำมาซั่น เสาถาม
บ่
ถามเดียดมา
หลายไปได้ราคาเพิ่นนี่ราคาหลายไปได้นี่
เปิดไว้14,500
14,500 14,500แม่นางแม่นี่เด้สัจบาทแม่นี่ ทางเฮาคือกันบ่ โอ้แม่นี่ก็13,500แต่ว่าตัวนี้14,500ราคาห้องต่อรองได้ เบอร์เดบาทนี่ศูนย์หยังบาทนี่
082
082
837
837
4195
4195เด้อพี่น้องเด้อนี่
กว่าตัว
บ่ทิ้งง่วงงาม
งัวทินงัวงามผู้ใดอยากได้โทรมาไว้ไป
โอ้ตัวน้อยซื้อแพงกว่าตัวใหญ่
14,500กับ13,500เอาพี่น้องโทรเข้ามา
บงใต้บงเนี้ย
สอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ส่งฮอดเฮือนพุ่นนี่เนาะ
ลงทั่ว
แม่ยายยายละไปเป็นยายละไปนี่ ยังบ่เป็นหรอกเนาะมันได้รู้จักตัวเหรอ ขายแล้วบ่ จักบาทราคามัน
3,500ครับ
โอ้13,500พี่น้อง ได้ลูกกับท่านได้หลายดอกบางสองเลยเนาะ นี่พี่น้องผู้ใดอยากได้มีเบอร์บ่ล่ะสุดยังล่ะ บ่13,500ตีราคาเพิ่น นี่เพิ่นกำลังคุยราคากันอยู่พี่น้อง
ห่างตอดครับ
ห่างตอดเวียดตอดเวียดตอดโอ้เวียดสีขิมบัด
เบิร์ดสมุดเล่มหนึงจังได้
โอ้เขียนแล้วก็ยื่น
ครับนี่
18,500บ่นี่
บักใหญ่ครับเดิม
โอ้
แม่นั่นเศร้า500ครับ
ให้แม่เศร้า
นี่ครับแม่นี่เศร้า500
ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
โอ้ ซื้อส่งให้เวียดบ่
ครับผม
ซื้อให้เวียดแต่ว่าบินสีกมันบ่ได้ราคากัน
เบิร์ดสมุดเล่มหนึ่ง กับยาสูบอีกซองหนึงครับ
โอ้ยาสูบคุยกันอยู่นั่นเบิดยาสูบเป็นซ่อง
เป็นห้องเศร้าหาได้เมื่อเช้า
ห้องเศร้าหาบัดขายเท่าไหร่บัด
8,500ครับ
โอ้ต่อกันอยู่ชั่วโมงหนึง
หน่อยจักหลายครับ
ตัวน่ะ
จนเบิดซองหนึ่ง
ยาสูบซองหนึงกระดาษเบิดเล่มหนึง
เหยียบฟองเบียร์จนเหี่ยงเบิด
โอ้นี่พี่น้อง
8,500มันหลายครับ
มันหลายบ่แบบนี้ เพิ่นว่ามันหลาย18,500ว่าซั่น โอ้ตัวนี้ผัด20,500พุ่นน่ะ โอ้ยมันแน่นเนาะ
แม่นครับแม่น
โอ้ตัวนี้25,500
แม่นเปรียบใส่กันเลย
ตัวนั้นใหญ่กว่าบันตัวนี้ผัดมันหลายว่าซั่น
มันหลายเบิ่งดากจนหยุด
โอ้ต้องเบิ่งแกนเลี้ยงให้แกนแบบนั้นเนาะอย่าเลี้ยงให้มันเป็นหลวมๆโอ้
แม่นรวม
หนังมันเนื้อมันยังบ่ตึง ไม่มีแต่มันแต่ว่าตัวนั้นเนื้อมันตึงแข็งจริงๆเนาะ
ปานบักฟัก
โอ้สองตัวนี่ตัวนี้ถือกว่าตัวนั้นพี่น้องเบิ่งเอาโลด
ใส่กันเลยให้คนเลี้ยงเปรียบใส่เลย
เนาะ เปรียบเอาพี่น้องเปรียบเอา วิธีเลี้ยง ผู้ใดเลี้ยงอย่าสิใส่ตั้งแต่ห้ามหลายมันมันหลายมันเป็นไขมันเนาะ กินห้ามหลายนี่เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอาอาหารใส่น้ำพุ่นอาหารลุงมันอยู่รถเพิ่นได้ขายจักสอบอยู่
ขายอาหารพร้อมไปอุดหนุนพ่อยังมีมนต์นะครับเด้อ
เพื่อได้ไปซื้อซอยในบุรสอบ
มันแกน
อยากให้มันแก่สั่งกับพุ่นอาหารอยู่รถพุ่นสิมาเล่นแต่ห้ามมันก็สิเป็นจังซี่ตัวมันบ่ เนาะนี่ละเบิ่งเอานี่ละกินห้ามเบิ่งเอารถน่ะบ่ได้ราคาบ่ได้ราคาไปเอาอาหารพี่น้องพุ่น
เสาะมันออก
ซื้อซอยแน่มันแค่ได้ขายจักสอบอยู่ ผู้ละสอบละสอบก็ใครตัว นี่ละเบิ่งเอารถนี่งัวกินห้ำน่ะมันสิเป็นจังซี่
ว่าแต่ว่าอ้วน
ว่าแต่มันอ้วนมันได้ราคาถูกอันนี้กินหัวอาหารเนาะ
แม่นครับ
นี่แน่นจริงๆเบิ่งเนื้อรถนี่พี่น้อง
ครับหนักก็
เบิ่ง นี่มันบ่ได้กินห้ำมันแค่เป็นสิตัว จอยเฮาพอพวนบ่ พอพวนทั้งเจ้าบ่นี่ โอ้ยมันคือจอยแท้ล่ะไปซื้ออาหารให้มันกินแหน่ผู้อยู่รถพุ่นน่ะ ฮะ ไปซื้อแหน่จักสอบแต่ซอยแหน่ โอ้ยก็ว่าน่ะเนาะหัวอาหารมันใครกินใครกินห้ำอยู่
14,000
เท่าไหร่ก็ราคามันนี่
14,000
24,000
งัวห้างมุ้ยงัวงามมื้อ
เพิ่นว่างัวห้างว่าซั่นอย่าลืมไปเอาอาหารเด้อ 24,000แม่นี่เด้บัดนี้
แม่นบ่
บ่แม่นเนาะนี่พี่น้องลูกแม่อย่างดี งัวมันขาดอาหารเป็นสิละ มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่
คนหนึงกับสองนี่ล่ะ
ตัวหนึ่งกับสองตัว 24,000อันนี้กินอาหารเข้าไปมันก็สิอ้วนกว่านี้อยู่เนาะ แม่นไปซื้อเอาอาหารไปมันกินเอาเบอร์เฮาเบอร์ใดละบัดนี่
065
065แล้วก็
0
0นี่ก็
016
016
3328
โอ้3328พอพ่วนพอพ่วนพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรเข้ามา
เดี๋ยวมันเอางอกกันรถ
1,800
11,100อีกต่างหาก
โอ้11,100ซื้อมานั่น
แล้วก็เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันอีกเบิดอีก200ขายให้บ่ขายให้เวียดบ่
ให้คนไทย
คนไทย
10,800
โอ้ซื้อมา11,000มาขาย10,800
บวกค่าน้ำมันอีก 600
เนาะ เอาย่ำมาย่ำมันหลุบก็หลุบด้วยเนาะย่ำใดก็ได้อยู่ดอกนี่ สุดตั้งฟาร์มไผล่ะนี่ แม่ลูกงัวลาดจอยมิจะโตจอยงัวก็ได้ โอ้
งัวควายขึ้นผมถามรู้
20,000
45,000ตัว
20,000ขายอยู่บ่มันซื้อมา16,000นึงบ่
ผมก้อนอะไรวะหามาเนี่ยผู้ใดก็ได้นั่นน่ะ
โอ้
ผมดูคันว่างัวขึ้นก็ซื้ออยู่คอกแฟง มาฮอดตลาดคือว่าขึ้นคือซื้อ
เพิ่นให้เท่าไหร่ละเพิ่นให้เท่าไหร่ละนี่
วันนี้เศร้าเดี๋ยวซื้อมา22
โอ้อยู่เฮียนขาย18นึงตัวใหญ่กว่านี้
แต่ยังสั่นแล้วแหละคือก่อนบ่ได้ขายมันคนมันพากันว่างัวขึ้น
มันก็ขึ้นเป็นโตเนาะมันบ่ได้ขึ้นคู่โตเว้ย เขาให้เศร้า ขาดทุนขาดทุน เวียดต่ออยู่
บ่ได้ว่าหยังครับ
ขาดทุนบ่
น้องลุก
น้องลบ
20,000 ลุก 25,000 ได้ป่ะ 22,000 นี่ลุก ทุบขาแล้วมัน
22,000ยังลบอีกอยู่ เพิ่นให้ 20,500 ซองว่า 22,000ลบอยู่เปอร์เซ็นต์ โอ้ย สองตัวดีไหม 29,500นึงบ่นี่บ่แม่น 30,000 บ่ 29,500ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ ได้ตัวละ 30,000 บ่ล่ะ ได้อยู่ติ โอ้ 30,000 ผู้ใดเพิ่นว่า บ่ได้ฮอด 30,000 บ่ขายว่าซั่น เอเล่อยู่พี่น้องบ่ได้ขายขายจักสอบ ซื้อซอยซื้อซอยแน่เด้อพี่น้องเด้ออันหัวหันไปให้งัว สอบละ 250ไปให้งัว ซื้อซอยซื้อซอย ซื้อซอยผู้ละสอบละสอบมันก็สิเบิดอยู่นี่ครับแต่ได้ขายสองสอบมึงพี่น้อง มันหากินไปยังสิได้กูมื้อนี่ มันเศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องเอ้ยมันค้าขายงัวควายบ่เป็นคือเขาเจ้าก็เลยเอาอาหารมาขายเฮ็ดผลิตอาหารให้เขาไปขายให้เขาเจ้า มันหันบ่ค่อยได้ขายขายบ่ค่อยดี คนบ่มีเงินบ่ มีแต่ว่างัวจ้อยจ้อยหันบ่ซื้ออาหารให้กินจักเทื่อ
เอาเมียมันขายขาดทุนขายบ่ได้ครับ
ขายคือบ่ได้ก็ขายลงตัว
โอ้
โอ้
ตัดไปนะ
แขกได้หลายบ่มื้อนี่
เป็นบ้าบ่พอนะ
ได้จักตัว
4 ตัวไปแล้ว10 ตัว
โอ้14 ตัว เอาไปฆ่าบ่หรือเอาไปเลี้ยง ฆ่าอย่างเดียว
ไปเขาเลี้ยง
โอ้ไปเขาเลี้ยง
ชาวบ้านเลี้ยง
ให้บ้านเลี้ยง
เลี้ยงมาเอาลูก
เนาะ
กัน
โอ้ซื้อไปให้บ้านเลี้ยง เอาดีตัวเนาะ
อ้วนแล้วก็มาขาย
โอ้รวดก็ขึ้นมาขายแขกคือเก่า โอ้ดีตัวเนาะ ขายท่าบ้านขายเส้นบ่
ฮะ
ขายเงินเส้นเงินสดขายท่าบ้านนั่น ให้ท่าบ้านเอาไปเลี้ยงเงินบ่ได้ซื้อ
เลี้ยงก่อน
โอ้ไปเลี้ยงก่อน เอามาขายขึ้นให้โอ้ดีเนาะ อยู่ไสละบ้านบ้านนี่ บ้านอยู่ไส
หนองหาน
อยู่ดอน โอ้เพิ่นว่าเอาซื้อไปถ้าบ้านเลี้ยงว่าซั่น มันอ้วนแล้วมันขึ้นขายให้เราดีตัวเนาะ โอ้รายการรายการรายการ เพิ่นว่าซื้อดีเด้แขกซื้อดีเด้เราพ่อแพงนี่
ว่าเสียงได้45นะ
โอ้ 45,000
อยากได้
ฮะ สี่
แต่ว่าพ่อมีแต่รุ่นถึง
ให้แล้ว54แล้วบ่ขาย
ตัวใดล่ะ54 <laughs> มันเสื่องเป็นบ่ล่ะ
โอ้ยเก่ง
เก่งกว่าเจ้าของ <laughs> สายเสื่อง
สายเชื่องนี่
เออ
30,000 เท่าไหร่เขาให้
45,000เขาให้เท่าไหร่ล่ะ
ไป42,000
เอามันเหลืออยู่บ่หลายคือบ่ถึงรถ
บ่แล้วมันดูขึ้น
โอ้รวบเนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่า อันได้ 45,000ล่ะขายเลยเป็นบ่
เลือกเส้นมันเส้นมัน43
โอ้43พี่น้องขึ้นมันขึ้นเด้นี่มีกันใบยักร้อย200ก็ขึ้นผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาพ่อแผงเด้อพี่น้องเด้อเบอร์เฮาพ่อแผงเบอร์ใดล่ะ
08
081
963
963
2748
2748 43,000ขายได้เนาะ
ได้
นี่พี่น้อง เป็นการเป็นงาน ได้เลยพี่น้องต้มตัวเดียวเลยเหลือนี้เลยพุ่นละ หรือเอาไปเสื่องรับจ้างก็ได้กินเป็นบ้านสองสามบ้านหมดแล้วเนาะ นี่พี่น้องเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามา เขาเจ้าว่ากับพ่อได้ขายอยู่ว่าสันราคากับพ่อซื้อพ่อขายกันอยู่ช่วงนี้พี่น้อง ถ้าใครกลัวแต่เก่าอยู่ แต่เก่ามันถือแข้งเดียวนี่กับพ่อซื้อพ่อขายกัน แต่ว่ากับบ่แม่นย่างขึ้นพี่น้อง ก็คือว่า ผู้เลี้ยงก็มีกำลังใจยักน้อยราคามันก็ดิ้นยักน้อยอยู่ เอาสรุปแล้วก็คือได้ซื้อได้ขายกันก็มีราคาก็ขยับอยู่ เอาขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยมื้อนี้เลขมื้อนี้หวยออกนี่พี่น้องให้ถือเลขถือหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ